สวัสดีค่ะ ได้เวลาพ้อจูนแล้วค่ะ มื้อนี้วันอาทิตย์เนาะค่ะเนาะ 4 โมง 20 นาทีค่ะ จูนเพิ่งเข้าบ้านมา ออกไปย่างอยู่มหาลัยนาวาราค่ะ เบิ่งจูนใส่เบิ่งว่าจูนได้หยังมาพี่น้อง ได้หลายหลายค่ะ ผักชีล้อมค่ะพี่น้อง พี่น้องจ๋า ผักชีน้ำ ผักชีล้อม ผักซ่างก็เว้าไปเนาะค่ะเนาะ แล้วแต่ว่าจังหวัดใดเพิ่นเอิ้นค่ะ หลายคัก แล้วก็ watercress ค่ะ watercress นี่ค่ะ เก็บอยู่น้ำค่ะ มันเป็นคลองน้ำค่ะ คลองใหญ่อยู่มหาลัย จูนเคยเฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ เนาะ เบิ่งค่ะ มื้อนี้จูนสิกินกิมจิค่ะ noodle ค่ะ กิมจิ noodle เส้นโซเมียนน่ะล่ะค่ะ นี่ แฟนจูนก็กินกิมจิคือกัน ส่วนนี้อาหารเก่าค่ะ <laughs> หน่อไม้แล้วก็ข้าวเจ้าค่ะ จูนสิกินให้หมด มันเหลืออยู่ส่ำนี้ค่ะ หมกหน่อไม้เนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเฮามากินกันค่ะพี่น้องค่ะ The time now 4:20 p.m. I'm going to have kimchi noodle soup, but this one is my own food. Yeah, this one is seasoned, base seasoned bamboo shoot with pork belly. Come and enjoy with me my lunch 4:20 p.m. Yeah, come. มาจ้าบัดนี้พี่น้องค่ะ เห็นได้ส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อากาศร้อน 17 องศา จูนใส่ซ้อนแบบนี้ค่ะ กิมจิเฮ็ดเอง <laughs> แซ่บ ว่อนตาย ว่อนตาย โอ้ย พี่น้องคะ จูนสิทนไหวบ่ <laughs> ว่านย่างเข้าไปในเมือง ไปห้าง แล้วก็ย่างขึ้นไปเทิงอันสวนเสด็จลาค่ะ ไปเมืองกระเทียม กระเทียมมันออกมาแล้วจูนก็ได้ผักกาด คล้ายๆผักกาดหินบ้านเฮาค่ะ ขมขมพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวจูนสิไปเฮ็ดคลิปอีกค่ะ มื้อแลงนี่ล่ะ 17 องศา แต่ก็เย็นอยู่จ้ะ แต่มันแดด มันก็เลยเฮ็ดให้ร้อนกว่าเก่า ฝนมันตกมันออกใหม่ๆ งามๆ ค่ะ ผักพวกนี้เขาสิมักอยู่หม่องคลองน้ำเนาะค่ะเนาะ แมลงวัน ตาย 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 คลองน้ำไหลไหมคะ เดี๋ยวมื้อหน้าสิไปย่างอยู่อันแม่น้ำอากาค่ะ เข้มข้น ฝนบ่ตกสองมื้อ โชคดีครับ บ่อยากเคิกไหมคะ มีโตเดียวนี่แหละ แป๊บนึงค่ะ มาต่อจ้ะ พ่อจูนสิหา หายไปไสแล้วบ่รู้ โอ้ พุ่นนี่ โอ้ย ตาย ตาย มันรบกวนจริงๆ เด้อพี่น้อง มันสิปอบ ขึ้นติด มื้ออื่นสิไปคาฟูค่ะ ไปซื้อของ แฟนเลิกงานก่อน ของหมดแล้วในบ้าน ติดฟันดีดีค่ะ ผักอัน เหลือง แต่กินได้อยู่จ้ะ เหลืองตู้เย็น เสียดายมันเหลืออยู่เอาเจาะ กินให้หมดเลยค่ะ <laughs> ว่าจุนเฮ็ดอัน ทอดมันปลา ไปให้เจ้าของบาร์คนจีนกินค่ะ แฟนจุนกินหมดเกลี้ยง แม่เจ้าของบาร์คนจีนบอกว่า อร่อยแต่เผ็ดนิดหน่อย แต่ว่าสามีมักกินเผ็ด น้องจุนนั่งดื่มเบียร์คนละสามแก้ว ก่อนสิมาบ้านเนาะค่ะ คิดผู้จูนแค่สองแก้ว ปึ๊ก หรือว่าบ่ได้ บ่ได้ ก็ทั่วหน้าฉันบ่มา บอกว่า มันเป็นหยัง บ่เป็นหยัง เพื่อนกัน เอาว่ะ ของบาร์ แฟนจุนบอก เดี๋ยวเขาสิเฮ็ดมาให้กินอีก เฮ็ดเมนูอื่นมาให้กินอีก เพราะว่าแฟนฉันน่ะ เขามักเฮ็ดกับข้าว <laughs> จุนจะไปให้เพิ่นลองกินอีกค่ะ มัสมั่นไก่แบบที่นี่ คนจีนเพิ่นอยู่พี้เนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยกินเผ็ดปานใด เมียลาวบ่ค่อยกินเผ็ด พริกแกงแดงบ้านเฮา มันอาจสิเผ็ด แต่ว่าแฟนจุนว่าโอเคสำหรับลาว แฟนจุนกินได้ ปลาแมคเคอเรล จุนใส่ปลาแมคเคอเรล หมดแล้วค่ะ เสียดายของ เสียดายพี่น้องเอ้ย กินให้หมด กินได้อยู่ สิทิ้งก็เสียดาย อยากได้กระดูกเล้งมาต้มน้ำก๋วยเตี๋ยวค่ะ บ่มีอยู่ห้าง ต้องไปร้านบูชเชอร์ แฟนกินอยู่ข้างใน ซอยบักพริกใส่นำ โอ้ย เผ็ดอยู่เด้ โอ้ย เข้มข้นคือหยังค่ะ แฟนจูนมักคัก กินแบบง่ายๆ มื้อแลงสิมาข้าวเหนียวค่ะ สิกินข้าวเหนียวมื้ออื่นค่ะ โอเคเนาะค่ะ จูนขอทักทายส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวมื้อหน้าเราจะพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อ บ๊ายบายค่ะ